สวัสดีครับซูซานรีวิว Channel ครับ วันนี้จะมารีวิว skin ใหม่ของ Joseph ในเกม Identity V ครับ อุ้ยมีคนชมว่าเอลซ่าด้วย โอ้แน่นอนอยู่แล้ว โคตรสวย โคตรเท่ โคตรหล่อจังหวะนี้ เฮ้ย Let it go ก็มาว่ะ <laughs> Let it go เฉย ไพ่ของ Joseph นี่แบบเหมือนการ์ดยุกิเลยนะ มองดีๆแล้ว อันนี้ยังไง จังหวะนี้มีคนบอกว่า into the unknown into the unknown เลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปมิติภาพถ่ายนะ จังหวะนี้ถ่ายรูปเป็นหนึ่งที จังหวะนี้เดินเข้ามิติภาพถ่ายไป โอ้โห บอกเลยว่า สวยมาก จะบอกว่าสวย จะบอกว่าหล่อก็ได้ เพราะว่าหน้านี่แบบ สุดๆ จังหวะนี้เออร์ซ่าเดินมาแล้วนะ เออร์ซ่าไม่เจอใครเลยนะ จะบอกว่าเป็นเออร์ซ่าก็ได้แหละ มันมองดีๆแล้วมันก็สวยนะ หน้ามันสวยเหมือนผู้หญิงเลยเอาจริง <laughs> จังหวะนี้เจอเอมม่ามันทีขอตีหน่อยกัน เอฟเฟกต์การตีนะ เช็คเลือด ตีอีกรอบนึง โอเค หัวผ้าคลุมนี่แบบสวยมากอะ สุดจริง อันนี้คือตอนอุ้มนะ ขอเล่นคลิปนิดนึง นั่งไปซะ จังหวะนี้กลับมาภาพมิติเดิม จังหวะนี้ยังไง เจอใครไหมโอเค เจอเอมม่าแล้วจังหวะนี้ลองชาร์จตีไปหนึ่งรอบ เกมนี้มีคนชมว่าเป็นเออร์ซ่านะก็จะเล่นกับเซอร์ไหนเกมนี้ <laughs> เพื่อโดนตามไปหนึ่งทีโอ้โหท่าตอนนี้คือแบบหล่อมากเลยครับพี่ <laughs> ทั้งหล่อทั้งสวยเลยอะ <laughs> จังหวะนี้โดนพับไม้ไปนะ อดโวยสุดยอดสุดๆไปเลย จังหวะนี้ไงไล่ต่อดีกว่านะ จังหวะนี้ ไม้นอตันลองชาร์จแบบบริงค์สิ โคตรเท่โห สุดๆไปเลยครับ ชุดนี่คือแบบเป็นชุดแบบแนวแบบ อังกฤษเหรอ ยุโรปประมาณนั้นอะ คือแบบสวยมากอะ สุดๆ แล้วก็ ดาบนี่คือแบบ คือเป็น skin ที่แบบไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อะไรมากมายนะ แบบแค่ชุดแค่อะไรแค่นี้ก็แบบสุดยอดแล้วอะ จังหวะนี้เยาะเย้ยไปหนึ่งรอบ เท่มากสุดเลย แล้วก็ดูหน้านะหน้านี่แบบดูดิดูดิทุกคน จังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ลองเล่นไพ่หน่อย เท่เหมือนกันนะ เยื่อโดนยิงจังหวะนี้ โอ้โหเวลาโดนยิงก็ เท่อะทำอะไรก็เท่หมดเลยอะพี่ทำอะไรก็สวยหมดเลยนะเอลซ่า จังหวะนี้อุ้มตีหน่อยอุ้มตี ถ้าเพื่อนๆชอบเอลซ่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ช่องเรายังมีการเล่นเกมอื่นนอกจาก Identity V ด้วยนะครับ เช่น ROV แล้วก็ Dota 2 นะครับ อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ